ดูข่าวสารของฟลอเรนเวียสกันหน่อยทางด้านของอาร์เน สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลก็ออกมาปกป้องฟลอเรนเวียสนะ ขอเวลาปรับตัวเฉิดฉายหน่อยนะครับ ก็ออกมาปกป้องทั้งหมดทั้งเวอร์จิลฟานไดแล้วก็สล็อตนะก็มาพูดถึงน้องนะฮะ ทางด้านของอาร์เน สล็อตครับกุนซือลิเวอร์พูลแล้วก็เวอร์จิลฟานไดกัปตันทีมลิเวอร์พูลออกมาปกป้องฟลอเรนเวียสว่าเพียงแค่โชคร้ายแล้วก็ต้องการเวลาในการปรับตัวเท่านั้นเอง หลังสตาร์ค่าตัว116ล้านปอนด์รายนี้ยังคงทำประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้เลยตั้งแต่เปิดฤดูกาลฟลอเรนเวียสนะครับย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เนาะแล้วก็ในฐานะดีลที่แพงเป็นสถิติแต่หลังผ่านไป7นัดในพรีเมียร์ลีกแล้วก็2นัดในแชมเปี้ยนลีกเขายังช่วยทีมทำประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้เลยนะครับ ก่อนเกมพบกับแมนยูในบิ๊กแมตช์สุดสัปดาห์นี้ครับสล็อตก็ให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports นะครับบอกว่า เมื่อคุณถูกซื้อเข้ามาด้วยค่าตัวระดับนี้คนส่วนใหญ่จะมองไปที่จำนวนประตูและแอสซิสต์เป็นหลักแต่ผมบอกได้เลยว่าเขาน่าจะมีได้ถึง6หรือ7แอสซิสต์แล้วด้วยซ้ำถ้าทีมยิงได้สำเร็จจากจังหวะที่เขาจ่าย ถ้าคุณดูจากจังหวะที่เขาจ่ายให้เพื่อนร่วมทีมตัวอย่างที่ชัดที่สุดก็คือเกมกับเชลซีที่เขาลงมาไม่ถึงนาทีแล้วจ่ายบอลไปจังหวะสวยๆให้กับโมซาร่าซึ่งปกติแล้วซาร่าจะยิงเข้า99ครั้งจาก100ครั้งแต่ครั้งนี้มันพลาดไป รวมถึงอีกจังหวะในเกมกับแอตมาดริดที่โมยิงไปชนเสานั่นแหละเขาแค่โชคร้ายกับจังหวะจบสกอร์เท่านั้นเอง สำหรับนักเตะวัย22ปีอย่างเวียตนะครับ การที่ปรับตัวเข้ากับประเทศใหม่แล้วก็มาเล่นในพรีเมียร์ลีกลีกใหม่มันเป็นเรื่องปกติที่ต้องใช้เวลาสล็อตยังเปรียบเทียบสถานการณ์ของเวียตกับเควิน เดอบรอยน์ตอนที่ย้ายไปเชลซีตอนอายุใกล้เคียงเขาบอกว่า บางทีผมอาจจะพูดถึงหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดที่พรีเมียร์ลีกเคยมีอย่างเควิน เดอบรอยน์ก็อายุราวๆ21หรือ22ตอนนั้นตอนไปเชลซีเหมือนกันผมอยากบอกว่าทุกคนให้เวลาเวียสหน่อยผมเองก็จะให้เวลาเขาเช่นกันเขาแค่ต้องลงเล่นต่อเนื่องซึ่งเขาก็ทำได้ดีและจะได้เล่นอีกในช่วงต่อจากนี้แน่นอน ด้านเวอร์จิล ฟานไดค์เองครับก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของการที่นักเตะใหม่ต้องปรับตัวให้เข้ากับชีวิตแล้วก็สภาพแวดล้อมใหม่ ฟานไดค์ก็บอกว่า สิ่งสำคัญที่สุดเวลามีนักเตะใหม่เข้ามาโดยเฉพาะเมื่อคุณถูกซื้อเข้ามาด้วยค่าตัวสูงอย่างผมที่เคยเป็นคือคุณต้องรู้สึกว่าได้รับการต้อนรับรู้สึกสงบสถานการณ์ในบ้านต้องลงตัวครอบครัวต้องมีความสุขถ้าทุกอย่างดีคุณถึงจะเล่นได้เต็มที่ศักยภาพนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เวอร์จิล ฟานไดค์ก็ออกมาปกป้องฟลอเรนเวียตอีกคนว่าต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะครับอเลฮันโดร การ์นาโชบอกว่าเชลซีทุบแมนยูแน่นอนถ้าผู้เล่นเท่ากันในเกมที่เจอกันครั้งที่แล้วอเลฮันโดร การ์นาโชครับตัวรุกของเชลซีเชื่อว่าสโมสรคงจะชนะแมนยูได้ ถ้าหากว่ามีผู้เล่น11คนเท่ากันในเกมที่แล้วเชลซีบุกไปแพ้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยสกอร์ 1-2 เมื่อเดือนที่แล้วครับโดยทีมต้องเหลือ10คนตั้งแต่นาทีที่5หลังโรเบิร์ตซันเชสโดนไล่ออกแล้วจากนั้นทีมก็เสีย2ประตูก่อนที่คาเซมิโร่เนี่ยจะมาถูกไล่ออกช่วงทดเจ็บครึ่งแรกทำให้2ทีมเนี่ยเหลือผู้เล่น10คนเท่ากัน ครึ่งหลังเชลซีมาตีไข่แตกสำเร็จแต่ก็ไล่คืนไม่ทันครับทางการ์นาโชที่ย้ายไปจากแมนยูเนี่ยมาเล่นกับเชลซีด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์บอกว่าทีมเขาคงจะชนะไปแล้วหากมีผู้เล่นเท่ากันตลอดเกมทางการ์นาโชเองก็กล่าวก่อนเกมที่ทีมจะไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้บอกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับพวกเขาแต่คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าฟุตบอลเป็นยังไง พวกเขาอาจจะไม่ใช่เกมที่ดีอาจจะไม่ชนะในเกมแต่พวกเขามีผู้เล่นที่ดีและต้องการชนะเราเตรียมพร้อมอันนี้พูดถึงฟอเรสต์นะเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีในลีกตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูง5คะแนนโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากใบแดงที่โชคร้ายอยู่บ้างเยอะอย่างในเกมกับไบรตันเราน่าจะชนะในเกมนั้น และเกมกับแมนยูถ้าเราเล่นกันแบบ 11-11 ผมรู้สึกว่าเราคงชนะได้ แต่เราโอเคดีผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือต้องต่อยอดจากชนะครั้งล่าสุดกับลิเวอร์พูลและพยายามชนะอีกครั้งเพื่อขยับอันดับขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คือการเปิดใจของอเลฮันโดร การ์นาโชครับบอกว่าถ้า 11 คนเท่ากันนะ ในเกมกับแมนยูเนี่ยโอ้มีสิทธิ์ชนะได้เลยสำหรับทางสิงห์บลูเชลซี อันนี้จะจริงหรือไม่นะครับก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะฮะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ จากนั้นของ เจมี่คาราเกอร์นะก็ชี้ว่ามี4สาเหตุที่ทำให้โมซาลาห์ฟอร์มตกนะครับ เจมี่คาราเกอร์ตำนานลิเวอร์พูลเชื่อว่าเขาเข้าใจถึงสาเหตุที่โมซาลาห์ยังไม่สามารถลงสนามด้วยฟอร์มการเล่นระดับสูงได้อย่างที่เคยมาก่อน กองหน้ารายนี้ครับยิงได้เพียง3ประตูจากการลงสนาม10เกมนะสำหรับโมซาลาห์ให้กับลิเวอร์พูลในทุกรายการฤดูกาลนี้รวมถึงผลงานกับสโมสรที่กำลังมีอาการเป้าสะอาดไม่สามารถทำประตูได้ติดต่อกันถึง4นัด ฟอร์มการเล่นที่สุดจะขัดตาแฟนบอลเนี่ยโอ้โหก็ถือว่า โมซาลาห์เองยังถือว่าผลงานตกต่ำนะกับทางหงแดงลิเวอร์พูลพร้อมกันเลยโดยทีมของสล็อตแพ้รวดใน3นัดหลังสุดนะครับก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนตุลาคม และแม้ว่าคาราเกอร์เนี่ยจะรีบลดความเห็นที่ว่าโมซาลาห์ได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วแต่เขาก็ได้ระบุว่าโมซาลาห์เนี่ยดูไม่เหมือนนักเตะคนเดิม ในฤดูกาลที่แล้วโดยเขียนในคอลัมน์ของเขากับทางเดอะเทเลกราฟบอกว่า เมื่อพิจารณาถึงสาเหตุคาราเกอร์ได้ชี้ให้เห็นปัจจัยสำคัญ4ประการที่ทำให้ฟอร์มการเล่นของโมซาลาห์ตกลงไป ปัจจัยแรกที่เขา ไฮไลท์ก็คือการเสียชีวิตของดิโก้โจตาและอารมณ์ที่เห็นได้ชัดบนใบหน้าของโมซาลาห์ขณะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยร้องเพลงเรียกชื่อของ ดิโก้โจตานะครับประการที่2การย้ายไปเรอัลมาดริดของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซึ่งได้เปลี่ยนรูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลไปอย่างสิ้นเชิงโดยเทรนต์และก็โมซาลาห์อาจเรียกได้ว่ามองตารู้ใจหลังจากร่วมงานกันมา7ปี โดยเจมี่คาราเกอร์นะครับก็ชี้ให้เห็นเรื่องจริงที่ว่าฤดูกาลนี้โมซาลาห์ลงเล่นร่วมกับแบ็คขวาไปแล้วถึง4คนได้แก่ครอนเนอร์แบดลีย์เจมี่ฟริมปงโดมินิกโซบอสไลแล้วก็วาตารุเอนโดยิ่งไปกว่านั้นนะครับคาราเกอร์เองชี้เห็นถึงการปรับเปลี่ยนแท็กติกที่สล็อตใช้ในฤดูกาลนี้ทำให้หลายๆทีมสามารถรับมือกับโมซาลาห์ได้ง่ายเมื่อเทียบกับฤดูกาลที่แล้วที่โมซาลาห์มักจะอยู่ในจุดการเล่นที่ได้เปรียบนะครับ เจมี่คาราเกอร์เขียนประมาณว่า หนึ่งในเหตุผลที่เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่แล้วเป็นเพราะอาร์เน สล็อตออกแบบทีมโดยใช้กลยุทธ์ความเสี่ยงและผลตอบแทน สล็อตเนี่ยสนับสนุนให้เขาปักอยู่ด้านบนมากกว่าวิ่งถอยกลับมาเล่นเกมรับโดยไว้วางใจให้โซบอสไลอเล็กซานเดอร์อาโนแล้วก็อิบราฮิมาโกนาเต้คอยรับมือในฝั่งขวาของแนวรับเมื่อทีมเนี่ยถูกสวนกลับการปรับเปลี่ยนตำแหน่งกองกลางนอกเหนือจากการเปลี่ยนผู้เล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กและฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอของโกนาเต้ทำให้คู่แข่งสามารถเล็งเป้าหมายไปที่ฝั่งขวาของลิเวอร์พูลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและอีกหนึ่งสาเหตุใหญ่ที่สุดเลยสำหรับเจมี่คาราเกอร์ที่เชื่อว่าส่งผลต่อฟอร์มของโมซาลาห์มากที่สุดนั่นก็คือตัวเขาเองนะครับความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดสำหรับโมซาลาห์อยู่ในแดนฝ่ายตรงข้ามเพราะเขาพลาดโอกาส3ครั้งกับเชลซีซึ่งอาจจะเปลี่ยนผลการแข่งขันได้เลยเจมี่คาราเกอร์ก็กล่าวบอกว่า สถิติที่น่ากังวลที่สุดแสดงให้เห็นว่าปัญหาของโมซาลาห์นั้นย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วจากการลงเล่น21นัดหลังสุดให้กับลิเวอร์พูลเขายิงได้เพียง5ประตู2ประตูมาจากจุดโทษตัวเลขของเขาเนี่ยหยุดอยู่ที่32ประตูจาก42นัดก่อนหน้านี้ให้กับสโมสร ในพรีเมียร์ลีกปีนี้ประตูที่เขายิงใส่บอร์นมัธเป็นประตูเดียวที่ไม่ใช่จุดโทษของเขาจนถึงตอนนี้ต้องรีบจัดการเรื่องนี้เพื่อยุติกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับผลงานที่ดีที่สุดของโมซาลาห์ที่ยังคงมีอยู่นะครับ อันนี้ก็คือการให้เหตุผลของทางเจมี่คาราเกอร์นะครับบอกว่าชี้ปัจจัยที่โมซาลาห์ฟอร์มตกในฤดูกาลนี้